นี่ค่ะ พอฝนตกก็ต้นไม้ก็สดชื่น มีชีวิตชีวา มีชีวิตชีวากันค่ะ นี่พริกก็ออกลูกเต็มเลยปลูกใส่กระถาง ก็ออกลูกเต็ม มะม่วงก็ทอดยอด เดี๋ยวผักหวาน มะละกอก็เริ่มให้ลูก อืม เราจะพามาดู นี่ค่ะ เราตอนกิ่งผักหวานไว้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็เลือกกับกิ่งใหญ่ๆ นะคะ กิ่งใหญ่ประมาณนี้ถึงจะรอด เอากิ่งใหญ่ๆตอนเขา โดยเฉพาะกิ่งกระโดงนั่นค่ะ ต้องตอนออก ไม่ให้เขาสูง แล้วเราก็ตอนไว้ สี่กิ่งค่ะ ต้นผักหวานก็จะปลูกยากดูแลยากค่ะ แต่ถ้าเขาโตขนาดนี้ก็จะดูแลง่าย สายพันธุ์นี้นะคะ ยอดใหญ่ นี่ค่ะ ยอดเขาจะอวบใหญ่มาก นี่ค่ะ เราตอนไว้ นี่ค่ะ กิ่งนี้โตไปเราก็เลยตอน ถ้าเขาโตขนาดนี้ก็ต้องมีพี่เลี้ยงเหมือนเดิมนะคะ พี่เลี้ยงที่คอยหาอาหารของเราใช้ต้นแคหนึ่งต้น ต้นแคหนึ่งต้นเป็นพี่เลี้ยงให้กับ ผักหวาน สี่ต้นค่ะ ผักหวานสี่ต้นก็มีพี่เลี้ยง อันนี้ใบใหญ่นะคะ แต่ว่ายอด สีทองยอดเขาไม่ค่อยโต หรืออาจจะเป็นเพราะดินของเราก็ได้ ดินลูกรังนะคะ ก็ชอบไปปลูกที่อื่นไม่ค่อยโต นี่ค่ะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ พุ่มใหญ่ ลำต้นก็ใหญ่กว่าแขนแล้วค่ะ ตอนปลูกทีแรกเราใช้กิ่งตอนเหมือนกันนะคะ กิ่งตอนแล้วก็รดน้ำเขา หน้าแล้งรดน้ำตลอด วิธี ถ้าเขาโตสักหน่อยก็ค่อยค่อยค่อยกินเขานะคะ ต้องให้ค่อยให้เขาออกยอดก็คือ รูดใบเด็ดกิ่งก็ออกแล้วค่ะ เด็ดใบตรงไหน รูดใบตรงไหนก็จะออกเป็น ลูกตรงนั้นนะคะ ออกเป็นดอกตรงนั้นนะคะ ดูแลไม่ยาก ผักหวานก็ไม่ต้องปลูกไว้เยอะ ปลูกไว้พอกิน นี่อาต้นเล็กค่ะ อันนี้ก็เป็นกิ่งตอนทั้งหมดค่ะ นี่ค่ะ โน้มกิ่งไม่ต้องให้เขาขึ้นสูงนะคะ เขาก็จะแตก เนี่ยค่ะ แถวนี้ก็จะแตกยอดออกหมด แทงยอดออกหมดค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นต้น นี่เป็นต้นใหญ่ ตอนได้แล้วดูลำต้นเขาค่ะ ดูลำต้นเขา ใหญ่ไปเรื่อยเลย เขาเขาโตแล้ว อันนี้เราก็โน้มโน้มกิ่งเข้าไปนู่น มัดดึงใช้ลวดดึงใช้เชือกดึง ค่ะ มีติดบ้านไว้นะคะ ผักหวานป่าค่ะ ผัดน้ำมันหอย แกงใส่เห็ด นึ่งปลา ลวกจิ้มแจ่ว โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ